กลับบ้านเรารักรออยู่ วันนี้หลายคนอยากจะกลับไปทำมาหากินที่บ้านเกิด บ้านใครมีโชห่วยก็มีทางรอด กลับบ้านทำมาหากิน สุขใจฟินฟิน เปลี่ยนโชห่วยเป็นร้านถูกดี นี่คือฝนคนรุ่นใหม่ เคยทำงานในเมือง วันนี้เธอกลับบ้านมาพลิกฟื้นร้านโชห่วยของพ่อแม่ เธอเปลี่ยนร้านเดิมเป็นร้านถูกดี เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าถูกดีมีให้ครบ ทั้งอุปกรณ์ ระบบและสินค้าที่ส่งให้ถึงหน้าร้าน
เราอยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนนั่นแหละจุนเจือครอบครัวของเราแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำงานไกลแล้วอะค่ะ
ทำให้เธอได้ร้านในฝัน มีพ่อแม่และน้องสาวมาช่วยกันดูแล ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้า ขายดีมีรายได้ชิวๆ แหม มีความสุขน่าอิจฉาจริงๆ
ยิ้มหัวเราะกันทุกวันนี้มีความสุขมากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะอิ่มใจด้วยอะค่ะมันดีจริงๆอะไรเงี้ยยังอึ้งอยู่กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เช่นเดียวกับกุ้งนาง ชีวิตก็ไม่ต่างจากหลายๆคนที่ต้องเดินทางไปหาโอกาสทำมาหากินไกลบ้านเกิด สุดท้ายพวกเขาก็พลิกความคิดกันใหม่ กลับมาทำมาหากินที่บ้านของตัวเอง
เท่าที่กุ้งไปทำงานต่างประเทศมาเกือบ สิบเจ็ด ปี การที่มีชีวิตอะไม่ได้ว่าไปหาเช้ากินค่ำหรือไปหางานแล้วกลับเข้าบ้านไม่ใช่ เราเราสามารถทำงานแล้วดูแลครอบครัวในเวลาเดียวกันได้นะคะได้ดูแลลูกเนาะได้ถามว่าวันนี้เป็นยังไงมายังไงอย่างเงี้ย
กุ้งนางกลับมารับช่วงทำร้านโชห่วยจากคุณพ่อ แต่ยิ่งขายกำไรก็ยิ่งหด เงินหมุนกันไม่ทัน พอเปลี่ยนเป็นร้านถูกดี ชีวิตก็พลิกทันทีมีเงินเก็บขึ้นมาทันใด
ถูกดีเข้ามามันทำให้กุ้งแบบว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่ครบต้องพอมันช่วยเราได้จริงๆนะเปิดถูกดีห้าเดือนมีเงินเก็บ
เรื่องนี้ทำให้เธอรู้ว่า ความจริงแล้วความสุขในชีวิตมันอยู่ใกล้นิดเดียว อยู่ที่บ้านของเราเอง ตื่นมาดูแลร้าน ไม่ต้องไปไหน รายได้ไม่น้อย ดูแลทุกคนได้อย่างมีความสุข มีความสุข โชห่วยคือหนึ่งในคำตอบของการกลับบ้านมาทำมาหากิน แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการทำให้ร้านอยู่รอดขายดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ถูกดีมีมาตรฐานจึงเข้ามาร่วมเป็น partner กับร้านโชห่วย ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการร้าน มีระบบและเทคโนโลยี พร้อมลงทุนสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆ สร้างมาตรฐานโชห่วยให้พร้อมแข่งขัน ขายดีสร้างรายได้ที่มั่นคง ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านของเรา การเปลี่ยนโชหวยเป็นร้านถูกดี นอกจากจะพลิกความสุขให้กับคนที่กลับมาทำมาหากิน ถูกดียังเป็นร้านของชุมชนที่ช่วยให้ทุกคนได้ใช้ของถูกของดี มีความสุขไปด้วยกัน ใครที่มีร้านโชห่วย สนใจอยากมีความสุขแบบนี้ ทักแชทกันได้เลยจ้า